เราจะไปลาวกันนะคะ ไปดูกันว่าที่ลาวจะมีอะไร ให้เราผจญภัยบ้าง แค่นี้เราก็เป็นทริปผู้ประสบภัยมากพอแล้วค่ะ ออกจากฝั่งไทยมาแล้วเนาะปั๊มพาสปอร์ตเรียบร้อยเราก็ขายตั๋วได้เลยเพื่อขึ้นรถบัสต่อ หลังจากที่เราผ่านตมมาเนาะเราเดินสามช่องตรงนี้เล็กๆตรงเนี้ย แล้วก็ข้ามตรงนี้มาเนาะแล้วก็มาซื้อซิมหันหลังกลับมานะทุกคนแล้วหันหลังแลกเงินแลกเงินตรงนี้ได้เลย กำลังรอแลกเงินอยู่นะ แลกเงินลาวจะได้กี่กีบ
สี่ล้าน
โอเคเรารวยแล้วเรามีเงินสี่ล้านแต่ใช้ทีนึงก็เป็นล้านเหมือนกันนะ <laughs> จากชายแดนตรงโน้นใช่ไหมเราก็เดินข้ามถนนมาเพื่อคือขึ้นรถบัสคันสีเขียวอันนี้ต่อซื้อตั๋วด้านบนรถเลยเนาะ โอเค โอเค โอเคเป็นไงบ้าง ไหวอยู่นะ เราแลกเงินมาทั้งหมด กี่บาทไทยนะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาทไทยสามคน ก็จะได้
ลองดูว่าลองดูว่าเงินก้อนนี้จะหมดหรือเปล่า
แล้วแต่เรทนะแล้วแต่เรท นะวันนั้นว่าจะได้เท่าไหร่วันนี้เราได้สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นกีบ เรากำลังไปตลาดเช้ากันตอนนี้เพื่อไปหารถเมืองเฟืองเนาะเรามาลุ้นกันว่าเราจะมีรถไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันเย็นมากๆแล้วซึ่งรถรถที่จะเข้าเมืองเฟืองอ่ะมันหมดแล้วตั้งแต่ตอนนี้สี่โมงสี่สิบเจ็ด อ่ะมาลุ้นกันว่า
ต้องลุ้นว่าเราอ่ะจะใช้วิธีไหนไป
เออ เป็นไงทริปเป็นทริปที่ลุ้นระทึก มากๆตั้งแต่ขึ้น รถมา เอาล่ะมาลุ้นไปกับเรา มาลุ้นไปกับเรานะคะว่าเราจะมีรถไป ที่สามล้อเขาก็ ช่วยหารถอยู่ว่ารถมันน่าจะหมดตั้งแต่ สี่โมงครึ่งแล้วมั้ง โอเคทุกคน เรา โอเค เราอยู่ บนรถตู้กำลังจะไป เมืองเฟืองเร็วนะภารกิจเราสำเร็จแต่ตอนนี้ ไส้ตับไตไส้พุงเราถลบไปอยู่ที่เราดูถนนสิทุกคนถนนแบบเป็นหลุมแล้วก็แบบทางขรุขระมากโอ้โหประสบการณ์ชีวิตคือ sunset ด้วยเห็นปะแต่ sunset ก็คือแบบ <laughs> สภาพเราไม่ได้เลย ผู้ประสบภัย เราอยู่ลาวผู้นำทีมของเราตุยไปแล้วหนึ่งคนค่ะ เพราะว่า
ในระยะเวลาแล้วแหละ
เพราะว่าทางมาก็คือแบบอย่างกับขึ้นดอยค่ะ สนุกสนานค่ะ หมูปิ้งข้าวเหนียวห่อหมก ข้าวต้มเมืองลาว กำลังเดินไปที่พักที่สอง เรามาถึง วังเวียงแล้ว โอ้ backpacker เว้ย ที่พักเราติดริมน้ำวันนี้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปด้านล่าง
ซองนะคะ
แม่น้ำซอง นี่คือแม่น้ำซอง ถึงแล้วที่พักเราจองไว้ที่ River Views Hotel อยู่ติดกับแม่น้ำเลย คืนที่สองที่เราพัก ที่พักอยู่ในวังเวียง วิวสวยมาก สวย ตอนนี้เราถึงที่นี่แล้ว เราเดี๋ยวเราจะกินอาหารเที่ยงที่นี่กันเนาะ มาดูกันว่าเราจะกินอะไร บรรยากาศดีมาก วิวดีมากเลยทุกคน สวย ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ ภู ภูไม ภูไมภูไมเนาะ คาเฟ่ภูไมจริงๆมันเป็นคาเฟ่นะ แล้วก็มีอาหารด้วย อืม ข้าวผัด ประเภทลาว แล้วก็มีต้มแซ่บ ส้มตำลาว อ๋อ น่าอีทมาก กับวิวนี้ สวยมาก ดูสิทุกคน ค่าเข้าบูลากูนสองเนาะคนละเอ่อสองหมื่นกีบ หลังจากที่ขี่มอไซค์ที่เช่ามาเนาะ แล้วดู <laughs> ทางที่มาแล้วดูฝุ่น
คือ คือดีนะเราอะ
โอ้โห
เราอะทำทำทำ research มาแล้วว่ามันต้องมีแมสมันต้องมีแว่น
เออเรา research เรียบร้อยว่ามีแมสมีแว่นอะไร
เออ แต่อันเนี้ย กูลืม
ก็คือ โอ้โห ทุกคนเตรียมการมาให้ดีนะ
ทุกคนเราถึงแล้ว ทุกคนเราถึงแล้ว
ดูฝุ่นสิ ถึงบาลากูนสองแล้วจ้า โอ้วิว อ่ะตัวนี้เขาเรียกรถบักกี้เนาะ เนี่ย ไปพายเรือคายักกัน คนละหนึ่งแสนกีบนะ เราอยู่ตลาดกลางคืนค่ะ แต่รถติดหนักมาก ถึงแล้วภารกิจร้านหมูกระทะในลาว Mission complete หมูกระทะที่ลาว พร้อมกับ เบียร์เย็นๆ ดี เราถึงตลาดมืดแล้ว ลอง
เอาพี่จอง
พี่จ๋องพิมพ์เหรอ
รีวิว อันนี้รีวิวเมืองอะไร
เมืองอะไร
วิ
วังเวียงเออ
วังเวียงเออ เรามาตลาดมืดกัน โอ้ เป็นไง ทุกคน
วิวดีวิวดีมาก
ดีไหม เออ ดี
มาเนาะ
อืม
เออ ได้ได้
พี่เขก็คือนิ่งไปแล้ว
นี่เลย
พี่เขนิ่งไปแล้ว
ร้อน ร้อน ภารกิจตามหาลานปล่อยบอลลูน
ตรงนั้นน่ะ
Mission complete ค่ะ ดูค่ะ ถึงผาหนามไซแล้วจ้า เรามาพิชิตกัน
อย่าร้อง
มาหอดแล้วใจบ่กล้า อย่าลอง เออ เอาละ
เรามีทั้งไกด์เรามี
สุด เราไปลองกัน พิชิตผาหนามไซกัน
ไป ไปโลด เราไม่สามารถถ่ายให้ท่านเห็นได้ทุกๆระยะ เพราะว่า คุณดูทางสิคะ
อะไรนะทุกคน
คนหายเมื่อแสน
แล้วดูเสียงแต่ละคนอะ อันนี้
เสียงผ้ากันจะไม่ได้
อันนี้คือ ทางขึ้นเป็นแบบเหมือนผาเลยอะ มันไม่ใช่ทางขึ้นเขาหรอกมันคือทางขึ้นผา
โอ๊ย ยังมาถึงเลยจ้ะจุดนั่งพัก
พิชิตผาน้ำไซค่ะ ประเทศลาว ถึงแล้วนะ สวยมากวิว โห เห็นหมอกจางๆด้วย สวยนะ ไปต่อเลย ไปเวียงจันทร์กัน โย่ <laughs> โย่ แล้วแล้วไม่คือเหมือนเราฟิตมากอะเราไปเดินเขามา
เดี๋ยวคาเลนคาเลนคาเลนจะพา
เออพากระจองพาคันเลนไหนคันเลนวะ แซนด์วิชกัน อาหารที่ห้ามพลาด มาลาวมาวังเวียงละ ลองดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะ สี่หมื่นกีบ น่าอีทอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปลองเฝอร้านนี้กันนะ แซนด์วิช
แล้วก็เฝอ อร่อยน้ำซุปอร่อย
ลุงสามล้อมาส่งถึงที่แล้ว ประตูชัย mission complete จ้า
อยู่กันที่วัด หลวง วัดธาตุหลวงเวียงจันทร์เช่าชุดมานะ คนละหนึ่งร้อยบาท ร้อยบาทไทย ร้านอยู่ เออเป็นร้อยบาทไทย ร้านอยู่
ทางประตูทางเข้านั่นแหละ
ประตูทางเข้าเลย
โอเคไป
เรียกรถกลับแล้วค่ะ เราเรียกเป็นแท็กซี่ส่งที่ด่านหนองคายเลย กลับแล้วนะ ประเทศลาวไว้เจอกันอีก ไป
ของฝาก
ของฝาก อุบอุบอุบไว้ วันนี้เรา เหลือกลับไทยหนึ่งร้อยบาทถ้วน ใช้แบบเกินงบ over budget ไปเลยค่ะ
บอกว่าเขาเรียนพักก่อนนะ
<laughs> ขอพักก่อนนะ